กลับกี่วันกลับไปกัมพูชากี่วัน
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่มีใครทราบได้
พี่ใหม่กลับไปแล้วค่ะ
คุณแม่เขารีบเอากันบ้านคุณแม่มาคืนเลยบอกว่าหนูไม่กลับไปแล้วเลยเอาเอากันบ้านคุณแม่คืนมาแล้วในบนโต๊ะอ่ะ เอาไปที่เขมรด้วย
เอาไปดูลายมือ
เออเอาไปดูด้วยเดี๋ยว
เอาอย่างนี้เอาไปทำการบ้านที่เขมร แล้วแล้วแล้วเอากลับมาส่งเข้าใจป่ะ รีบต้องรีบต้องกลับมาส่งนะเขาจะได้ยินไหมเนี่ย
เอาเลยละ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะคุณครูแม่ก่อนลูก
ไม่ต้องร้องโอ้ลูกไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องมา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  มามากอดมากอดมากอด โอ้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ยูนมาเน็ต ใจของแม่
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปได้เราก็กลับมาใหม่นะลูกนะ เราแค่รู้ไหมทำไมเราต้องไปเราไปเพราะเราต้อง เราต้องเชื่อฟัง อ่าเราเกิดที่นั่นเราเป็นคนที่นั่นเราก็ต้องเชื่อฟังเดี๋ยวพอสถานการณ์มันสงบเราก็กลับมาได้มาเรียนต่อได้นะลูกนะไม่เป็นไรนะเออเราก็ตามน้ำไปก่อนไม่มีปัญหาเราไปได้เราก็กลับมาได้ลูกประตูมันแค่นี้เองใกล้กันนะไม่ได้ไม่กี่กิโลเอง กลับกี่วันกลับไปกัมพูชากี่วัน
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่มีใครทราบได้
พี่ใหม่กลับไปแล้วค่ะ
ไม่ปีใหม่ครับพี่เมย์
ไอ้รัตนาไปแล้ว บอกบอกเอาบอกคุณแม่มก่อนมีอะไรจะบอก
กันบ้าน
มีอะไรจะบอกครูแม่ไหมเนี่ย
หนูรักคุณแม่มไหมเอาบอกคุณแม่ม
เดินทางคืนนี้ใช่ไหม แล้วดู
อ่าบอก
เดินทางยังไงมีตังค์แล้วยัง
เอาบอกแม่ลูกบอกแม่เผื่อแม่โอนเงินมาให้เนี่ยแม่แม่ม
อ่ะ
เร็ว
บอกครูแม่มบอกครูแม่มครูประจำชั้น
แม่แม่มรู้เรียกแม่แม่มหรือแม่แม่มเผื่อแม่แม่มโอนเงินมาให้ดู
คุณแม่เขารีบเอากันบ้านคุณแม่มาคืนเลยบอกว่าหนูไม่กลับไปแล้วเลยเอาเอากันบ้านคุณแม่คืนมาแล้วในบนโต๊ะอ่ะ เอาไปที่เขมรด้วย
เอาไปดูลายมือ
เออเอาไปดูด้วยเดี๋ยว
เอาอย่างนี้เอาไปทำการบ้านที่เขมร แล้วแล้วแล้วเอากลับมาส่งเข้าใจป่ะ รีบต้องรีบต้องกลับมาส่งนะเขาจะได้ยินไหมเนี่ย
เอาเลยละ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะคุณครูแม่ก่อนลูก
ไม่ต้องร้องโอ้ลูกไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ลบเลยที่
เก็บไว้กินขนมเข้าใจไหมลูก
อันนี้ อันนี้อันนี้ อันนี้ที่คุณครูเขาให้อันนี้อันนี
อืมบ้อกแม่ว่าครูเขาให้ไปเก็บไว้กินขนมที่นู่นเข้าใจไหมคะอันนี้เงินฝาก
อันนี้เงินฝากหนู เดี๋ยวไปเอากันบ้านกลับไปคุณแม่บอกให้กลับไปเผื่อเอาไว้ทำตรงนู้นเนาะอย่า
อยู่ ใส่เป้าไว้อยู่บอกแม่นะว่ามันอยู่ในเป้าใหญ่นะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ
อยู่ในเป้าใหญ่นะลูก
ล้วงอะไรจะให้หนูนะไปเอากันบ้านดีกว่าอย่าไปทำให้ที่นู้นเขาดูเนาะ
เอาไป
bye bye ก่อนเร็ว bye bye ก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบายคุณครูก่อน
bye bye คุณครูก่อนเร็ว bye bye ไม่ต้องร้องมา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  มากอดมากอดมากอด โอ้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ยี่หุ่นมาเน็ต ใจของแม่
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปได้เราก็กลับมาใหม่นะลูกนะ เราแค่รู้ไหมทำไมเราต้องไปเราไปเพราะเราต้อง เราต้องเชื่อฟัง อ่าเราเกิดที่นั่นเราเป็นคนที่นั่นเราก็ต้องเชื่อฟังเดี๋ยวพอสถานการณ์มันสงบเราก็กลับมาได้มาเรียนต่อได้นะลูกนะไม่เป็นไรนะเออเราก็ตามน้ำไปก่อนไม่มีปัญหาเราไปได้เราก็กลับมาได้ลูกประตูมันแค่นี้เองใกล้กันนะไม่ได้ไม่กี่กิโลเองนะ อ่ะ ให้ตังค์ สอกให้ตังค์มีตังค์เท่าไหร่เนี่ยฝากตังค์ไปเท่าไหร่
สองร้อยให้ไปแล้วเมื่อวานนะ
เอาฝากตังค์ไปสองร้อยเอา
อ่ะลองกลับบ้านเลยก็ได้ลูกหนูกลับไปพร้อมหอมเลยเพื่อเขาจะแบบไปแบบ
อืม
เตรียมตัว
ค่อยสอบค่อยมาค่อยมาอ่านเนาะเดี๋ยวเราให้ให้ลงตัวก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะโอเค
ไม่อะ เราอะไรตรงนี้ก็ กลับไปพร้อมกันเลย แล้วมันถามว่าผมได้ฟังไหม ไม่รู้ส่งถ้าครูให้บอกแม่ว่าครูให้ไปซื้อขนมกินเผื่อไว้เป็นค่าลงค่ารถ
อืม คนละร้อยอะครูครูนะ
เอาไป
ให้น้องไปแล้วสองร้อยเมื่อกี้เก็บไว้ไว้กินขนมที่นู่นก็ได้ป่ะ อ่ะ
ขอบคุณครับก่อนลูกขอบคุณครับคุณครู
อ่ะ อ่าไปกินขนมไปลูกไป เออ
เดี๋ยวก็กลับมาเนอะ